ค่ะสวัสดีนักเรียนนะคะ สวัสดีชาววันอังคารนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็มาสอนในวิชาทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ ศิลปะขั้นพื้นฐานค่ะ ส่วนเรื่องวันนี้นะคะที่เราจะได้เรียนกันนะคะก็คือ ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์นั่นเองค่ะ เรามาดูองค์ประกอบของทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะว่า มีองค์ประกอบอะไรบ้าง อันนี้นักเรียนลองสังเกตนะคะ รูปที่ครูเอามาให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปเกี่ยวกับพืชใช่ไหมคะ ก็คือ ดอกทานตะวันนั่นเอง นักเรียนมองเห็นทัศนธาตุใดปรากฏอยู่บ้างคะในภาพนี้ ถ้ายังมองไม่ออกนะคะ เรามารู้ความหมายเกี่ยวกับองค์ประกอบของทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะคะ สิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ อาจจะมีองค์ประกอบเกี่ยวกับทัศนธาตุนะคะ ที่อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ สามารถสังเกตได้จากสิ่งต่างๆ ที่เรามองเห็นในภาพนี้นะคะ เช่นอันนี้ มีดอกทานตะวันใช่ไหมคะ แล้วก็มีท้องฟ้า ซึ่งองค์ประกอบของทัศนธาตุเนี่ยอาจจะมีในรูปแบบของเส้นนะคะ เป็นเส้น เส้นโค้ง เส้นเว้า วงกลม วงรีนะคะ หรืออาจจะเป็นเส้นอิสระก็ได้ หรือสี อย่างเช่นสีดอกทานตะวันสีอะไรคะ สีเหลือง ท้องฟ้านะคะ ก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็ก้อนเมฆสีขาว ใบไม้สีเขียว ใช่ไหมคะ หรือลักษณะรูปร่าง หรือรูปทรงก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นองค์ประกอบของทัศนธาตุในสิ่งแวดล้อมค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะ เกี่ยวกับทัศนธาตุหมายถึงอะไร ก็คือองค์ประกอบของสิ่งต่างๆนะคะ ได้แก่ เส้น สี รูปร่าง รูปทรงนะคะ อย่างที่ครูได้กล่าวไปแล้ว ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย และก็งานศิลปะต่างๆเนี่ยมีความสวยงามขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นภาพวิวทิวทัศน์ใช่ไหมคะ องค์ประกอบในภาพนี้ซึ่งเป็นภาพถ่ายใช่ไหมคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้น ซึ่งเส้นที่ว่านี้นะคะก็คือเส้นโค้ง ตรงไหนคือเส้นโค้งคะ อาจจะเป็นลักษณะของ คลื่นน้ำทะเล นะคะ ซึ่งเส้นโค้งเนี่ยแสดงถึงความอ่อนช้อยนุ่มนวลเคลื่อนไหวนะคะหรืออาจจะมีเส้นตรง ตรงไหนคะ เส้นตรงนี่เลย เส้นตรงนะคะ ในแนวนอนเนี่ย จะเป็นลักษณะที่รู้สึกสงบนิ่งนั่นเอง ส่วนลักษณะของสีกันบ้างค่ะ สีก็จะประกอบไปด้วยสีที่โดดเด่นนะคะ เช่น สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะคะ ที่อยู่ในองค์ประกอบของวิวทิวทัศน์อันนี้ ต่อมารูปร่างค่ะ รูปร่างสิ่งที่นักเรียนมองเห็นก็คือ จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะที่เป็นจุดโดดเด่นเลย นะคะ หรืออาจจะเป็นรูปทรงก็ได้นะคะ รูปทรงกลมนั่นเองก็คือ พระอาทิตย์นะคะที่กำลังจะลับขอบฟ้าไปนั่นเอง ต่อมาค่ะมาดูภาพต่อไปเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็ยังคงเป็นภาพถ่ายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือรูปอะไรคะ รูปดอกบัวเอง เรามาดูองค์ประกอบของรูปดอกบัวกันบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้น ซึ่งลักษณะของเส้นเนี่ยนักเรียนก็จะมองเห็นนะคะว่าเป็นเส้นตรงแนวตั้งใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้สึกเนี่ยมั่นคงแข็งแรง ต่อมานักเรียนอาจจะมองเห็นในลักษณะของเส้นซิกแซก นะคะ เส้นซิกแซกนี่ก็คือทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกเคลื่อนไหวได้ ส่วนลักษณะของสี ที่โดดเด่นนะคะก็คือสีม่วงของกลีบดอกใช่ไหมคะ ดอกบัว สีเหลืองที่เป็นเกสรใช่ไหมคะ สีเขียวที่เป็นองค์ประกอบรอบๆก็คือเป็นใบนั่นเอง แล้วก็อาจจะมีสีดำ นะคะ อาจจะมองไปเห็นลักษณะยอดเกสรดำๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเงาของน้ำนะคะ ที่อยู่บริเวณรอบๆก็ได้ ส่วนรูปร่างนะคะ รูปร่างสิ่งที่นักเรียนสังเกตได้เลยนี่เลย รูปร่างสามเหลี่ยมนั่นเอง ที่เห็นอย่างชัดเจนนะคะ คือเป็นลักษณะของกลีบดอก หรือลักษณะวงกลมที่เป็นใจกลางนะคะ ของ ดอกนั่นเองก็คือเป็นเกสรตรงกลางนี้ หรืออาจจะเป็นรูปทรงนะคะ รูปทรงสามเหลี่ยมหรือรูปทรงวงกลมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะมาดูภาพตัวอย่างอีกเลย นี่เลยนะคะ ก็ยังคงเป็นภาพถ่ายเหมือนเดิมนะคะ ของสิ่งมีชีวิตนะคะ คือกลุ่มพืช คือภาพพริกนั่นเอง ลักษณะของเส้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่แนวตรงไม่เคลื่อนไหวรู้สึกสงบนิ่ง มีเส้นโค้งด้วยนะคะ บ่งบอกถึงความอ่อนช้อยนุ่มนวล ส่วนสีนี่เลย สีตัดกันอย่างชัดเจนเลย สีเขียวสีแดง ส่วนรูปร่างนะคะ ก็คงจะเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ส่วนรูปทรงก็รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ต่อมาภาพถัดไปค่ะ นี่เลยสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มสัตว์ ภาพกระต่ายนั่นเอง องค์ประกอบของเส้นนะคะ ก็จะมีลักษณะเส้นโค้ง มีความอ่อนช้อยนุ่มนวลค่ะ ส่วนสีนะคะ มีหลายสีเลย มีสีน้ำตาล สีดำ สีขาวนะคะ ส่วนรูปร่างค่ะ นี่เลย รูปวงรีรูปวงกลม หรือลักษณะรูปทรงนะคะ รูปทรงรีแล้วก็รูปทรงกลมค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะภาพวาดบ้างนะคะ ภาพวาด อันนี้นักเรียนทายได้ไหมคะว่าคือภาพวาดอะไร แมงมุมค่ะ เรามาดูลักษณะของภาพวาดอันนี้บ้างนะคะ ก็จะมีเส้นค่ะ เส้นก็คือจะเป็นเส้นโค้งใช่ไหมคะ เส้นโค้ง เส้นโค้งก็บ่งบอกถึงความอ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะ เส้นตรงค่ะ เส้นตรงแนวเฉียงนะคะ เป็นใยแมงมุมทำให้รู้สึก เคลื่อนไหวได้ไม่หยุดนิ่งไม่มั่นคงนะคะ ส่วนสีค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย สีเขียว สีน้ำตาล สีดำ สีชมพู รูปร่าง วงรีเลยค่ะ ที่เป็นตัวของแมงมุมนะคะ แล้วก็วงกลมที่เป็นลักษณะเหมือน หัวของเขาใช่ไหมคะ ส่วนรูปทรงก็เป็นทรงรีแล้วก็ทรงกลมค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ยกตัวอย่างอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานปั้นค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นงานปั้นจากดินน้ำมัน รูปที่ปั้นออกมาก็คือหอยทากนั่นเอง องค์ประกอบของงานปั้นอันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้น เส้นขดกันเป็นก้นหอยนั่นเองนี่เลยทำให้รู้สึกไม่แน่นอนหมุนวนนะคะ แล้วก็รู้สึกสับสนด้วย ส่วนลักษณะเส้นโค้ง นะคะ ก็ทำให้รู้สึกเคลื่อนไหวมีความนุ่มนวลค่ะ ส่วนสีนี่เลยสีสันสดใสเลยนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีดำ แล้วก็สีขาวค่ะ ส่วนรูปร่างนะคะ ก็เป็นรูปวงรี รูปวงกลม และรูปทรงนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงรีนะคะ แล้วก็ทรงกลมค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ทั้งที่เป็นรูปภาพนะคะ รูปวาด แล้วก็งานปั้นค่ะ ทีนี้คุณครูให้การบ้านบ้างนะคะ การบ้านทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ มาดูกันเลย คุณครูให้นักเรียนทำอะไรกันเอ่ย คุณครูให้นักเรียนดูภาพ นี่เลย แล้วเขียนบอกทัศนธาตุที่นักเรียนสังเกตเห็นในภาพนี้นะคะ โดยคุณครูจะมีคำถามมาให้ค่ะ 3 ข้อ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดหรือทำในกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ เช่น เส้นที่นักเรียนมองเห็นเนี่ย เส้นอะไรบ้างนะที่อยู่ในรูปนี้ 2. รูปร่างรูปทรงที่นักเรียนสังเกตได้ในภาพนี้ มีลักษณะอย่างไรบ้าง และ 3 ค่ะ สีค่ะ สีที่นักเรียนสังเกตเห็น มีสีอะไรเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเกี่ยวกับงานทัศนธาตุใน ทัศนศิลป์แล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ